วันนี้ดาวปูแดงเรานะฮะก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับมาตอบโจทย์เกษตรกร
ครับ
นะฮะเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่นาโนเทคโนโลยีนะครับแต่อันนี้เป็นอย่างผงครับท่านประธานครับโกรแม็กนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 อันนี้โกแม็กเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่เราเรียนแบบแบบปรมาณูนะครับนะ
ครับ
อย่างเตาปฏิกรณ์ปรมาณูเนี่ย
ครับ
มันจะมีเชื้อเพลิงนิดเดียวนะ
ครับ
ยูเรเนียม
ครับ
ยูเรเนียมแค่ก้อนก้อนก้อนขนาดก้อนเล็กๆนะฮะ
ครับ
แต่เวลาใส่เข้าไปในเตาปฏิกรณ์นะ
ครับ ครับ
มันจะปลดปล่อยพลังงาน
โอ้
มากเท่ากับถ่านหินลิกไนต์เนี่ยประมาณแสนตัน
โอ้โห
เพราะว่าอันนี้ประสิทธิภาพของการที่อะไรทำให้เล็กลงมาแรงอาหารพืชตัวตัวผง
ครับผม
โกรแม็กเนี่ยฮะ
ครับ
มันก็เหมือนกับตัวแร่ยูเรเนียม
ครับ
รอให้มันปลดปล่อยพลังงานเถอะเล็กๆนี่แหละ
ครับ
มันปลดปล่อยพลังงานก็คิดดูแล้วกันว่าเตาปฏิกรณ์ไฟฟ้าโรงหนึ่งที่ญี่ปุ่นสร้างเนี่ย
ครับ
ใส่ถ่านหินแค่ไปก้อนเดียวเท่านั้น
ครับ
สามารถใช้ไปได้เลยสิบปี
โอ้
เนี่ยมันปลดปล่อยพลังงานขนาดนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อันนี้ครับเรานำเข้าจากอิสราเอลกับญี่ปุ่นเพื่อมาตอบสนอง
ครับครับ ครับ
พี่น้องในดาวปูแดงของเราให้มีท่านเลือกใช้ได้เลยนะครับเรียกว่าแล้วถ้าเกิดใช้สองสามตัวนี้คู่กันผมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะท่านประธานนะฮะแต่ว่าไม่ได้แพงนะครับบอกได้เลยครับว่าแต่จะทำให้พืชท่านเนี่ยได้ประโยชน์ดีมากเพราะว่าอย่างใช้เฮิร์บคู่กับฟาร์กเนี้ยนะฮะหรือใช้เฮิร์บคู่กับโกรแม็กอย่างเงี้ยหรือใช้เฮิร์บคู่กับโกรแม็กไอตัวบิ๊กเชนเนี่ยนะฮะ
ครับ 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 ใช่ครับ เหมาะเลยครับเหมาะเลยอ่า
นาโนฟาร์กเนี่ยคู่กันเนี่ยนะครับก็จะทำให้การเจริญเติบโตได้ดีขึ้นวันนี้เกษตรกรต้องการยังไงเราหามาให้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ